ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดาร์กนะและนี่คือโปรเดินเกมนะรายการที่จะพามาดูการเดินเกมของ proplayer ตอนแข่งจริงนะทุกคนนะและนี่คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกของปี 2019 นะและนี่คือฮีโร่ที่มีคนขอกูเข้ามาเยอะที่สุดนะทุกคนนะก็เป็นลาสนะทุกคนนะหรือคือแรดก็ได้นะจะเรียกยังไงก็ได้นะแต่คือใน skin มวยไทยมันเขียนว่าลาสนะทุกคนนะก็สำหรับคนที่เราจะมาดูวันนี้นั่นก็คือแฮกนะทุกคนนะเป็นแชมป์โลกนะของปี 2018 และทีมที่เขาเจออยู่ในตอนนี้นั่นก็คือทีมแฟตนะเป็นแชมป์โลกของปี 2019 พูดง่ายๆเลยตอนนี้นะ AHQ นะแชมป์โลก 2018 กำลังปะทะกับแชมป์โลกของ แชมป์โลก 2019 นะและเรากำลังรับชมในมุมมองของผู้เล่นนะโอเคเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ไปด้วยนะแบบเดิมโอ้โหคือเขาต่อยแม่นมากนะคือเท่าที่ดูเนี่ยเท่าที่เห็นเขาต่อยแม่นมากนะการต่อย skill 2ของเขานะเพราะว่าเอาจริง skill 2ของลาสเป็น skill ประเภท poke นะก็คือแบบตีได้เรื่อยๆนะทุกคนนะแล้วก็ cooldown ค่อนข้างที่จะเร็วนะคือเป็นตัวที่ครบเครื่องมากนะทุกคนนะสามารถล้วงได้นะแล้วก็มี skill burst damage มี skill poke นะแล้วก็มี mobility ค่อนข้างที่สูงด้วยนะสำหรับลาสนะก็ใครที่จะฝึกเล่นอยู่ก็สามารถเข้ามาดูได้นะดูดิเนี่ยนะว่าการเดินการอะไรของเขาเป็นยังไงนะสำหรับคนที่รวมให้ในเกมนี้เป็น KSA คนไทยนะคือนี่เป็น AHQ ไทยแล้วนะทุกคนนะก็คือจะมีเพียงแค่ฮักกับลัสนะที่อยู่ในทีมนะนอกนั้นก็จะเป็นคนไทยก็ 3 คนก็คือจะมี NT มี KSA แล้วก็มีเต่านะทุกคนนะอีก 3 คนโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าการเดินเกมของเขาเป็นยังไงนะก็สำหรับมุมมองนักแข่งมันจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะมากกว่าแบบมุมมองแบบภาพรวมนะทุกคนนะ โอเคจังหวะนี้ ADC มาตัด creep กลางโอ้โหดูดิรัด ถ้าเลือกได้ต่อยคนก่อนต่อยป้อมนะทุกเอ้ยต่อยคนก่อนต่อย creep นะ ก็คือมึงก็จะแปลว่าเนี่ยนะแล้วก็เนี่ยจังหวะแบบนี้คือจังหวะการ last creep แหละพวกนั้นสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่รีบตี creep เอ้ยตี creep แล้วไปเติมป้อมคือถ้าเรารีบตีบางทีเราอาจจะไม่ได้ last ดูเนี่ยดูดิเนี่ยมึงดูโอ้โหจังหวะนะทุกคนนะก็ดูดิโอ้โหการเข้าของเขาคือเข้าไปโดยที่ตัวเองไม่เสียเลือดก็คือเขารู้ไงว่าจังหวะการเข้าต้องเข้าไปจังหวะที่เขาเสีย skill หมดแล้วนะโอ้โหจังหวะนี้ทีมไทยนำมา 3-1 นะอันนั้นคือทีมแฟดนะเป็นตอนที่ได้แชมป์โลกแล้วนะทุกคนนะย้ำนะเป็นตอนที่ได้แชมป์โลกของปี 2019 ไปแล้วแล้วนี่คือแข่งชิงแชมป์สโมสรนะ AAC 2019 หรือคือการแข่งชิงแชมป์โลกเหมือนกันโอ้โหจังหวะนี้ทีมไทยมา invade นะทุกคนนะ NT ปาดไปหนึ่งจังหวะได้เลสคนที่ได้เลสไปดันเป็นเทนนะดันเป็นโปรอีนะเพราะว่ามันเป็นจังหวะชุลมุนนะใครเอาได้ก็ต้องเอานะทุกคนนะจังหวะนั้นนะคือแบบไม่มีหรอกว่าจะรอให้ป่ามาเอาอย่างนั้นอย่างนี้นะโอเคจังหวะนี้เขาก็กลับมารับ wave เขานะกูรู้สึกว่าในเกมนี้ฟินิกจะไม่ค่อยแบบ tag creep กลางเท่าไหร่นะแต่คือ ADC tag ตลอดนะแต่ฟินิกไม่ tag เลยนะฟินิกฟาร์มฟาร์มแล้วก็ไปฟาร์มของตัวเองแล้วก็ไป tag ด้านข้างแทนนะเพราะว่าดันตรงกลางน่าจะแบบให้แฮกนะทุกคนนะน่าจะให้แฮกเพื่อที่แฮกจะได้เกิดนะเพราะว่าเขาเล่นแบบไว้ใจกันไงคือแบบเออนะเราเกิดนายก็ต้องเกิดด้วยแล้ววันนี้เขาจะแบบไม่เกิดเพียงคนเดียวนะมึงเห็นปะเนี่ยเวลาเอา creep เนี่ยมึงเห็นดูฟินิกฟาร์มตามจริงต้องออกมาเอา wave นะแต่นี่กูยังไม่เห็นเลยว่าแบบเนี่ยโอ้โหดูจังหวะหลบแช่ไอ้เหี้ยอย่างสวยเมื่อกี้เนี่ยแบบพุ่งเข้าไปปั๊บแล้วก็ skill หนึ่งออกมาโอ้โหนิ้วเร็วมากนะนี่แหละนะคือแบบนะมุมมองที่พวกมึงจะได้เห็นจริงๆเห็นป่ะว่าแบบมันมีเทคนิคอะไรหลายๆอย่างนะมึงก็จำแนะนำไปใช้เอาคือกูไม่ใช่ main mage กูอธิบายได้แบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่หรอกอ่ะต่อยเกาะหลุดจังหวะนี้อ่ะมึงดูโอ้โหหลบแช่ได้โอ้โหถ้าเป็นกูนี่กูแบบโอ้โหกูตายตายตายเหี้ยแช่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 กูแล้วแช่กูแล้วเป็นกูกูลกแล้วนะถึงกูจะไม่ใช่ main mage กูก็พออธิบายได้นะทุกคนนะคือกูแบบเล่นน้อยมาก mage โอ้โหจังหวะนี้ มามึงเห็นปะเนี่ยมึงเห็นปะเขาไม่ให้ tag เลยนะเนี่ยคือเขาไว้ใจว่าแฮกน่าจะเล่นได้นะมึงเห็นปะเมื่อกี้เวเลสลงมาแทนที่จะอยู่ tag เอาของก่อนแต่เวเลสเลือกที่จะแบบเดินกลับโดยที่ไม่ tag นะทุกคนนะเพราะว่าเขาไว้ใจว่าถ้าแฮกเกิดแฮกน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่แบกได้นะแล้วก็แฮกนี่เป็นไอ้นี่อยู่แล้วอุ้ยจังหวะนี้ยังไงเอลลี่นะ นี่ดูดิโอ้โหการไถคือแบบไม่ไถไปข้างหน้านะคือแบบไถหวังผลเขาเรียกการไถหวังผลก็คือพยายามไถกลับมาแต่มันแบบได้แค่นั้นจริงๆนะทุกคนนะถ้าแบบเราเดินเยอะกว่านั้นบางทีเราอาจจะโดนป้อมยิงตายเพราะฉะนั้นเขาจึงแบบพยายามไถแบบเฉียงๆนะคือพยายามแบบไถให้แบบได้เปรียบที่สุดอะทุกคนนะไม่ใช่ว่าแบบไถช่วยออกไปไถเขาออกไปเพื่อช่วยเขานะเพราะมันจะมีแบบบางคนก็แบบแม่งเพื่อนกำลังจะได้ค่าแล้วแม่งทำลายจังหวะของทีมอย่างเงี้ยนะเห็นเยอะนะทุกคนนะประเภทพวกเทนหรือพวกซูเปอร์แมนอะไรพวกนี้นะมักจะแบบทำลายจังหวะ teamfight บางทีทำลายจังหวะของตัวเองก็มีนะจังหวะนี้ ยังไงคือบางทีเขาก็ไม่อยากปล่อย skill 2ใส่ไอ้นี่นะทุกคนนะเพราะ ว่ามันไม่คุ้มนะถ้าแบบปล่อย skill 2ลดเกราะของเตี้ยวเสียนนะคือมันไม่ได้ damage เขาก็อาจจะรอให้แบบเพื่อนเข้าไปตีหรืออะไรก่อนนะเพื่อที่ตัวเองจะได้เข้าไปทำต่อนะทุกคนนะจังหวะนั้น KSA ไปเช็ค blue นะเนี่ยตอนนี้แหละที่กูคิดว่า KSA แม่งแบบเดิน roam ดีมากอะไรดีมากนะเอาจริงคือในแมตช์นี้คือสูสีกันมากนะ AHQ กับทีมแฟตนะทุกคนนะโอ้จังหวะนี้ไถวืดไป1ดอกนะทุกคนนะก็เขาไม่อยากเข้าลึกกันแหละเพราะรู้ว่าฝั่งนู้นน่าจะมาเติมนะก็เลยแบบพยายามไถๆนะว่าแบบแบบเขาเรียกว่าไงว่าถ้าได้ก็ดีนะถ้าไม่ได้กูก็รอดนะไม่ใช่ว่าแบบเข้าไปลึกแล้วพอไถแล้วตัวเองไม่รอดแทนจังหวะนี้เฮ้ยดูไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้ skill 1มาด้วยใช้ passive มาด้วยนะคือหลายคนแบบว่าเฮ้ยเหี้ยอะไรแค่นี้มึงตกใจทำไมวะคือกูไม่เคยเล่นลาดไม่ใช่ไม่เคยเล่นเคยเล่นแต่น้อยมากนะคือกูไม่รู้ไงว่ามันสามารถใช้ passive ก็พุ่งข้ามกำแพงตรงนั้นได้นะทุกคนก็ดูเอาไว้นะก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะเพราะว่าช่องกูนี่แบบเอาเฉพาะการเดินเกมของนักแข่งแบบตอนที่เขาแข่งจริงๆมาให้ดูเลยนะไม่ได้แบบเอาการซ้อมทีมหรือว่าสอนเล่นใน rank นะทุกคนนะแต่เป็นการเดินเกมของนักแข่งนะระดับโลกที่เขาแข่งกันจริงๆนะในหน้า Overall Premier League กูก็จะพยายามหามาให้นะทุกคนนะหาแบบเนี่ยมุมมองของนักแข่งมาให้พวกมึงดูเหมือนกันนะก็ยังไงฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์ด้วยกันเป็นกำลังใจให้นะถ้าอยากให้กูพูดเพราะก็เนี่ยนะถ้าคนดูเยอะกูพูดเพราะแน่นอนนะตอนนี้คนดูยังน้อยอยู่มันก็พยายามหยาบคายได้นะเพราะว่ามันมีแต่คนมาด่านะตอนนี้นะถ้าแบบมันมีแบบคนดีๆมาดูกูก็จะพูดดีกับเขานะแต่นี่คือคนที่มาดูส่วนมากก็มาด่านะคนนะซึ่งกูก็แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่ากูเป็นแบบพวก aggressive ก้าวร้าวอยู่แล้วนะแล้วก็แบบไม่ใช่พวกหน่อมแนมที่ได้กลัวคนด่าขนาดนั้นนะเอาจริงกูนี่โดนคนด่ามาทั้งชีวิตได้ทุกคนนะมันเป็นแบบในเรื่องปกติของชีวิตกูแล้วนะ รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็น fighter ในห้างทั้งคู่ในคนนะก็คือเป็นเต่ายีน่าแล้วก็เป็น NT เวเลสนะแล้วก็เป็น carry ป่านะก็เป็นแผนที่ ได้รับความนิยมเยอะเหมือนกันนะสำหรับแผนนี้นะแล้วก็ใน Arena of Valor Premier League ว่ามีแน่นอนนะเพราะเดี๋ยวนี้คือ fighter ที่มันเด่นๆจนสามารถเอามายืนเลนได้มันเยอะไง <coughs> พวกลิกเตอร์อะไรพวกเนี้ยนะมาลงมาหลอดอะไรเงี้ยสามารถเอามายืนเลนแทน carry ได้แล้วก็ใช้ carry ไปป่าแทนนะเพราะว่า carry ตอนนี้มันก็ค่อนข้างติด meta เยอะนะเหมือนกันนะพวกลาวิลเอเลนดอร์นะคาเฟนี่อะไรพวกเนี้ยนะคือสามารถเอาไปเข้าป่าได้หมดนะทุกคนนี่คือ meta carry ป่า ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ assassin ป่าก็ไม่น้อยหน้านะเพราะว่ามันก็มีพวกเพียนพวกคีร่าอะไรที่แบบฮีโร่มันเข้ามาเยอะเกินแล้วมันแบบ meta เยอะมากตอนนี้เอาจริงคือใน rank ที่แบน4ตัวเนี่ยตอนนี้ไม่พอนะคือตอนนี้ต้องแบบปล่อยหลุดเยอะเพราะว่าถ้าแบบนับกันจริงๆมันเยอะมากอ่ะจังหวะนี้ยังไงอ่ะได้ flicker ไปเอาจังหวะนี้โปอีไถวืดไปหนึ่งดอกไม่ได้ไถวืดหรอกเขาน่าจะประมาณว่าไถหนีอะไรนะเพราะว่าเคสเอก็ออกมาแล้วนะจังหวะนี้ยังไงอ่ะชกไปหนึ่งดอกมึงเห็นป่ะว่าเขาไม่ได้รีบเข้านะเขาพยายามตอดฟรีนะเพราะว่ารู้ว่าเป็นแท้งก็แค่พยายามตัดเลือดมันไม่จำเป็นต้องเข้าไปเสีย skill อะไรเยอะนะเพราะ skill 2นี่ถ้าตีโดนก็ได้ energy คืนแล้วก็ cooldown มันก็นิดเดียวเองนะจังหวะนี้ ADC เห็นก็น่าจะรู้เลยว่าเข้าไม่ได้หรอกนะเพราะว่าการที่จะเข้าแฮกเลือดเต็มและมี skill เต็มเนี่ยนะไม่สามารถที่ฆ่าเขาได้หรอกแข็งเขาก็มีแล้วนะทุกคนนะ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นพรสวรรค์สูงสุดของเกม RoV ด้วยสำหรับคนคนนี้กูพูดเลยนะกูติดตามดูมาตลอดนะสำหรับใครที่อยากดูแบบเขาสอนเล่นนะก็สามารถไปติดตามได้ใน YouTube ช่องแฮกนะแต่ถ้าใครอยากเห็นนะโปรเดินเกมของเขาเยอะนะก็ติดตาม Channel Dark ไว้นะจะเอามาให้ดูหมดแหละพวก KSA พวก N NT อะไรมีหมดนะมีหมดนะมีเป็นแบบ 30-40 เกมเลยนะทุกคนนะทุกแมตช์การแข่งขันเลยก็ว่าได้นะสามารถหามาให้ดูได้นะยังไงฝากติดตามแล้วฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะหรือว่าถ้าใครไม่อยากแชร์ก็กดไลค์นะแค่กดไลค์แค่ไลค์แบบนิดเดียวเนี่ยนะแม่งก็เป็นกำลังใจให้กูทำต่อแล้วนะเพราะว่าลงให้วันละ 2-3 คลิปนะวันไหนแบบดีๆหน่อยก็ 4-5 คลิปดูจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไถมาว่าได้นิดเดียวโอ้โหยังได้อยู่นะ NT เป็นคนเก็บไปจังหวะนี้ยังไงนะเข้าไปตอดเลือดเข้าไปตอดเลือดโปรอีมึงเห็นป่ะว่าเขาไม่รีบเขารู้ว่าเป็นแทงไงคือเราแบบไม่จำเป็นต้องเนี่ยยังไงจังหวะนี้ flicker ออกโอ้สวยจัดนะไอ้เฮียนึกว่าจับวางไอ้เฮียนะแบบเหมือนแบบเป็นไปตามที่เขาเซตไว้ต่อยรถเกาะหายไปหนึ่งทีนะก็คือต่อยให้มันแบบไม่มีเกาะนะคนนะก็ NT เข้าไปปั่นหนึ่งจังหวะเอาจริงคือเวเลสนี่เป็นตัวเคาน์เตอร์เตี้ยวเสียนอีกหนึ่งตัวนะก็คือสามารถที่จะใช้ passive หลบการแช่แข็งของเตี้ยวเสียนได้นะเพราะ passive ของเวเลสก็ไม่โดน CC เหมือนกันนะทุกคน โอเคจังหวะนี้กลับมาเลนตัวเองบ้างนะเพราะว่าไปอยู่เลนบนนานแล้วนะแล้วก็ได้ป้อมด้านนอกของทีมแฟตมาถึง3ป้อมแล้วนะ อันนี้คือเป็นรอบquarter เอ้ย <laughs> เป็นรอบ quarter มันอ่านว่าอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะเป็นรอบ ไอ้กูพูดไม่ได้นะคือแบบมันจะแบบเป็นคำหยาบเป็นรอบ quarter final quarter final นะ quarter final <laughs> โอเคไม่พูดดีกว่านะนะเป็นรอบแบบquarter final นะทุกคนนะก็คือเป็นรอบเขาเรียกไงหลังจากgroup stage เสร็จอะนะก็มาเป็น quarter final แล้วก็ไป semi final แล้วก็ค่อยไป final นะการแข่งขัน RoV นะจะประมาณนี้แหละนะทุกคนนะก็เล่นแบบจริงจังอยู่แล้วนะสำหรับใครที่แพ้ก็คือตกรอบทันทีนะในรอบนี้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกว่าการลองผิดลองถูกนะนี่แหละว่าเนี่ยดูไว้ว่าเนี่ยเดินเกมยังไงทำไมทีมแฟตถึงโดนทีมไทยตบนะทีมไทยก็จำแล้วก็นำไปใช้นะหลายคนบอกว่าการเดินเกมมันก็แบบมีแตกต่างกันไปแต่เราก็ยังได้เห็นเนี่ยว่าเนี่ยว่าพวกเขาเดินเกมอะไรยังไงเราก็ยังแบบได้รู้แผนเขานะดีกว่าแบบไม่รู้อะไรเลยนะ รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะทุกคนนะจังหวะนี้ ADC เข้ามายิงนะรู้สึกว่าจะหาใครไม่เจอนะคือฮักนี่แบบฟรี skill ตลอดเลยนะคือกูยังไม่เคยเห็นแบบจังหวะฮักแบบเข้าเป็นเวอร์เนียแล้วแบบโดนหลุดพุ่มอะไรเลยมึงดูเด็ดนะเขาแบบพยายามฟรี skill 2ฟรี skill 2อย่างเดียวเลยนะจังหวะที่แบบไอ้นี่จริงๆเขาถึงจะ burst นะด้วย ulti นะเวลาเนี่ยเวลาเจอเวลาอะไรมึงดูเวลาเขาเล่นเขาไม่ได้จับหน้าจอตัวเองมึงดูดินะคือแม่งแบบสุดยอดอะสุดจัดจริงๆสำหรับคนคนนี้นะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคนนะ หลายคนอาจจะบอกว่าเยี่ยมึงก็อวยเกินไปไม่ได้อวยเกินไปนะทุกคนนะใครไม่เชื่อก็ ดูได้นะ ว่าแบบเขาจริงแค่ไหนนะ เดี๋ยวนี้ลัสก็กดดู buff ตัวเองนะ คือใน AAC 2019 นี่ก็เป็นทัวร์ที่ทีมไทยน่าจะ ได้เข้า รอบ8 ทีมไปถึง 2 ทีมเลยนะ ก็คือเนี่ยแหละ AHQ แล้วก็บุรีรัมย์แล้วก็บุรีรัมย์ได้เข้ารอบชิงด้วยนะ ในทัวร์นั้นแล้วก็หวังว่าในทัวร์นี้เราน่าจะได้เห็นทีมไทยไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่งเป็นแชมป์นะอาจจะวันนี้มึงดูเลยนี่นะ free skill อย่างเดียวเลยนะ คือไม่ลกไม่ลกอ่ะแบบบางคนเห็นป่ามาเงี้ยบางคนอาจจะเสียแข็งหรือไม่ก็เสีย flicker นะแต่อันนี้แฮกบอกเอาดิเอาดิถ้ามึงไม่ทำกูกูก็ไม่จ่ายอะไรประมาณนี้นะคือกูก็แบบเออกูก็แบบเออสติเยอะเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะอย่างเช่นกูเงี้ยถ้ากูเล่น mage หรือ carry เงี้ยโหโดนลกแม่งระยะประชิดแบบนั้นอ่ะนะก็กลัวมันยัดหน้ากูไม่กดแข็งก็กด flicker หนีก่อนนะอันดับแรกแต่นี่คือด้วยความที่เขาเป็นแชมป์โลกนะเขามีความนิ่งของเขาและนี่คือเป็นการเป็นแชมป์โลกปะทะกับแชมป์โลกนะโอ้โหจังหวะนี้ต่อยโอ้โหต่อยเทปหนึ่งมายังไงป่าตายด้วยนะยังไงเอ่ยจังหวะนี้ได้มา2ตัวนะได้ ADC แล้วก็ได้โปร E มานะทุกคน กูเริ่มเหนื่อยแล้วนะแต่รู้สึกว่าเกมนี้ไม่ค่อยตึงหรอกนะ10 กว่านาทีนี่แหละนะ โอเคจังหวะนี้ไทยจะขึ้นป้อมกลางยังไงอ้าวอ้าวยังไงครับท่านผู้ชมยังไงครับหักเข้าไปลึกมากว่าไม่น่ารอดรอดไว้ล้านหนึ่งเลยจังหวะนี้ <laughs> โอเคนะฮะรอดก็บ้าแล้วเข้าไปขนาดนั้นแล้ว flicker ไม่มีนะทุกคนนะนี่แหละนะคนเรามันมีความหิวแล้วนะคือไม่หิวหรอกเขาคิดว่าให้เข้าไปแบบ trade ได้เพื่อให้ทีมขึ้นบ้านคือถ้าแบบอยู่หน้าบ้านเขาแบบนี้ถ้าเราสามารถ trade พวกฮีโร่แค carry อะไรตัวกันบ้านของมันได้นี่ก็คุ้มนะเพราะว่าถ้ามันตายปั๊บเราก็สามารถขึ้นบ้านได้เลยนะแต่คือมันมีความผิดพลาดนิดหน่อยนะ damage ไม่ถึงนะแล้วก็อู้ไอ อะไรนะเซริก้าฝั่งนู้นเกิดมากนะเอลลี่นะเงิน 8,000 นะแล้วก็มีดูดใหญ่แล้วด้วยนะเซริก้าฝั่งนู้นนะโอเคจังหวะนี้มาโซน Dark Slayer ไว้นะสำหรับADC แล้วก็ KSA นะก็มาดูว่าใครเป็นคนได้นะ มาต่างคนต่างโซนแต่ทีมไทยเรามีน้อยกว่านะทีมเขาอยู่กัน5คนยังไงเอ่ยจะตีหรือเปล่า KSA บอกเห็นแล้วนะเอา KSA จะถอยออกมาได้หรือเปล่าทีมไทยกำลังไปเติมโอ้โหจังหวะนี้รัดฟรีมากนะฟลอเรนติโนเกือบตายนะคนนะดูหัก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 ยังไงหักกันมาจะโดนแล้วเอาต่อยวืดไปหนึ่งทีเอานี่เนี่ยเห็น carry รีบ ulti ยัดทันทีนะคนนะเก็บไว้เพื่อเธอคนเดียวเท่านั้นนะเดินผ่านทีมเดินผ่านทุกคนนะไม่ว่าจะป่าไม่ว่าจะอะไรก็ช่างเราไม่สนใจเราเดินผ่านนะเรารอเก็บ ulti ไว้ให้เอลลี่อย่างเดียวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเขา pause นะเดี๋ยวกูรีให้แล้วกันนะเพราะรู้สึกว่าจะ pause นานด้วย โอเคมาทุกคนมาต่อกันเลยนะเมื่อกี้ pause ไปนานมากนะเกือบชั่วโมงนะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่เกมยังต่อที่เดิมแล้วจังหวะนี้อ้าวฮักเป็น2 kill อ๋อได้ kill carry ไปจังหวะนี้เป็นจังหวะขึ้นบ้านของทีมไทยนะเขาเหลือแค่2คนทีมแฟลชเหลือแค่2คนจังหวะนี้ยังไงโอ้โห ulti ไม่โดนใครนะโอ้ยังฟาดฟันไปโดนอยู่อีกหมัดนึง อู้ตายเลยนะโอ้โหยังโหดเย็ดเช่เมื่อกี้นี่โอ้โหต่อย ใครวะที่เล่นไอเนี่ย offlane จำไม่ได้นะคนนะไปละบ๊ายบาย
I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear.